ไปดูเรื่องราวที่สะเทือนใจสำหรับคนที่ทราบข่าวเมื่อวานนี้นะคะสำหรับอุบัติเหตุ รถของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ไปชนคนงานตัดหญ้าของหมวดการทางกำแพงเพชรในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งนั่งพักอยู่ริมถนนเสียชีวิตห้าคนบาดเจ็บหนึ่งคน โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะของวานนี้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชนคนงานตัดหญ้าของหมวดทางหลวงกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเสียชีวิตจำนวนห้าคนบาดเจ็บหนึ่งคนโดยจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนสายเอเชียหน้าหน่วยกู้ภัยเอเชียพื้นที่หมู่สามตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งเป็นบริเวณฝั่งขาเข้าอำเภอหาดใหญ่ก่อนจะถึงบริเวณสี่แยกคูหาประมาณห้าร้อยเมตรโดยตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะพบรถที่ชนเป็นรถเก๋งค่ะทะเบียนมาเลเซียมีนางสาวมาลินดาซูซีลานินีบินตีมูฮัมหมัดอาซาลันอายุสามสิบปีเป็นชาวมาเลเซียคนขับพร้อมเพื่อนสาวชาวมาเลเซียที่นั่งมาในรถด้วยอีกสองคน โดยบอกว่าในช่วงเกิดเหตุนะคะรถเก๋งคันนี้เนี่ยได้พุ่งชนคนงานตัดหญ้าที่กำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ริมร่องน้ำกลางถนนจำนวนหกคนก่อนที่รถคันนี้จะกวาดเรียบทั้งหกคนกระเด็นกันไปคนละทิศละทางทั้งที่อยู่บนถนนและก็อยู่ในคูโดยมีคนงานเสียชีวิตทันทีสี่คนค่ะแล้วก็มีไปเสียชีวิตเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งคนแล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนส่วนรถเก๋งเนี่ยเสียหลักพุ่งไปตกอยู่ในคูริมถนนหน้าปั๊มน้ำมันห่างจากจุดที่ชนนะคะคนงานไปหนึ่งร้อยเมตรส่วนนักท่องเที่ยวทั้งสามรายซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งหมดปลอดภัย โดยผู้เสียชีวิตทั้งห้ารายประกอบด้วยนะคะนายเอี่ยมชายแก้วอายุห้าสิบสามปีนายวิชยาทองมาอายุห้าสิบเอ็ดปีนายสมพรสวัสดีรักษาอายุห้าสิบสี่ปีนายธีรวุฒิมงคลอายุสามสิบเจ็ดปีนายวิรัตเสมไขอายุสามสิบสี่ปีส่วนผู้บาดเจ็บสาหัสก็คือนายบำเรอเกตละมุนอายุห้าสิบหกปี ซึ่งหลังเกิดเหตุทางพนักงานสอบสวนค่ะได้นำตัวคนขับไปสอบปากคำที่โรงพักรัฐภูมิเบื้องต้นทราบว่าทั้งหมดเดินทางกลับจากท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่และก็กำลังจะเดินทางเข้าหาดใหญ่แต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถเกิดไปสะดุดกับวัตถุบางอย่างบนถนนค่ะจึงทำให้รถเนี่ยเสียหลักพุ่งชนคนงานทั้งหกคนที่นั่งอยู่ริมถนนพอดีโดยไม่สามารถจะหักหลบได้ทันก่อนที่รถจะเสียหลักตกลงไปคูริมถนนทั้งนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาตามข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ด้านผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับนายงามพลบัวผุดพนักงานขับรถหมวดทางหลวงกำแพงเพชรเล่าค่ะว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยมีคนงานประมาณแปดคนไปตัดหญ้าอยู่บริเวณดังกล่าวแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยมีคนงานหกคนไปนั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ริมร่องน้ำกลางถนนจู่ๆก็มีรถเก๋งวิ่งมาแล้วก็เสียหลักพุ่งชนทั้งหกคนแบบกวาดเรียบกระจายกันไปคนละทิศละทางท่ามกลางความตกตะลึงของเพื่อนคนงานที่เห็นเพื่อนเสียชีวิตแบบต่อหน้าต่อตา ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะได้มีการกำชับว่าจะต้องมีการช่วยเหลือเยียวยานะคะครอบครัวผู้เสียชีวิตตามระเบียบของทางราชการ แล้วก็รวมไปถึงก็จะมีการดำเนินคดีนะคะกับคนขับที่เป็นชาวมาเลเซียนะคะในข้อหาขับรถชนคนโดยประมาทจนถึงแก่ชีวิตด้วย